สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกสี่ภาคด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคอีสานนะครับภาคกลางภาคเหนือนะครับก็ขอสวัสดีคนดูอีกรอบนะครับ วันนี้มาขอเสนอเมนูนะครับข้าวกระเพราหมูกรอบนะครับ วันนี้ข้าวกระเพราหมูกรอบไปแล้วนะครับมาคนเดียวแล้วนะครับ วันนี้ผมดูออกอาจจะหล่อๆนะครับวันนี้นะครับเพราะว่าผมไป ยังไงอะตัดผมมานะครับก็เลยหล่อนิดหน่อยนะทุกคนก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ธรรมดาแล้วนะคนมันหล่อนะทุกคนเนาะ มาครับ วันนี้นะครับไม่ค่อยมีผักเยอะนะครับทุกคนจะมีแค่นี้นะครับอันนี้มาแต่งเฉยๆนะครับ ที่กลับก็จะมีนะครับจะมีที่กลับอยู่นะครับผักสลัดเอามากลับได้นะครับเป็นหมูกรอบนะครับเมนูนี้หมดไปประมาณ150 บาทนะทุกคน ลงทุนหน่อยนะครับใช่ไหม เราต้องลงทุนนะครับกว่าจะได้กินนะครับ เพื่อมาให้ทุกคนทางบ้านได้ดูกันนะครับมา ก่อนทุกคนจะไปดูคลิปนะครับก็จะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคน มากินด้วยกันนะทุกคน เจ้าที่ก็ให้ไปเรียบร้อยนะครับ ใส่นี่หน่อยนะ นี่เลยทุกคนมา น้ำซุปเขาไม่ได้ให้มานะทุกคน ผมทำเองนะนี่นะทำเองกับมือเมื่อกี้เลยนะ มา เดี๋ยวลองน้ำซุปก่อนนะ ง่ายๆนะทุกคนวันนี้กินง่ายๆเนาะ บ้านๆ มา จัดกะเพรานะวันนี้นะ กะเพรากลางทุ่งนาอีกแล้วนะครับ คำโตๆเลยทุกคน มา กินด้วยกันครับแซ่บๆครับ วันนี้มาขอสถานที่เขาถ่ายหน่อยนะครับ เมื่อกี้เห็นเจ้าของเขามานะครับก็เลยถามว่าขออนุญาตถ่าย สัก10 นาทีได้ไหมครับป้า เขาบอกเต็มที่เลยน้องเต็มที่เลย ถ่ายแล้วก็ถ่ายไปเถอะ นั่นแหละ ทุกคนว่าผมกินหมดไหมครับ ผมไม่ได้กินข้าวมันก็ต้องหมดอยู่แล้วนะทุกคนเนาะ ข้าวเยอะ ทุกคนมา150นี่มันแพงไหม ผมว่าไม่แพงนะ โอเคเลยนะเพราะว่าหมูกรอบมันแพงอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ หมูกรอบได้ขนาดนี้ก็คุ้มแล้ว หมูกรอบทุกคน วันนี้เน้นกินนะทุกคน คลิปวันนี้ก็ดูผมจะพูดน้อยนะ กินอย่างเดียวครับอันนี้ ผมว่าจะทำคลิป ทำ challenge กับเพื่อนนะ แข่งกิน ข้าวผัดนะทุกคน แต่ว่าวันนี้เอาเป็นกะเพราก่อนนะเพื่อนผมไม่อยู่นะครับ ถ้าเพื่อนผมอยู่แล้วเพื่อนผมว่างนะครับผมก็จะทำคลิปมาให้ทุกคนดูนะครับ รอดูครับคลิปแข่งกินครับ คลิปก่อน คลิปแข่งกินก่อนนะครับเป็นมาม่าเผ็ดนะครับทุกคน ผลตอบรับดีนะครับ คนดูตอนนี้ก็ประมาณ 6,000 ได้นะทุกคนก็เยอะนะครับผู้ติดตามน้อยแบบนี้นะครับแต่คนดู เยอะขนาดนี้นะครับ ก็ภูมิใจแล้วนะครับ ผลตอบรับดีมากเลยนะครับต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่คอยติดตามหรือคอยดู คลิปของพวกเรานะทุกคน ก็ขอบคุณมากนะครับ
Okay.
ผมไม่เคยมีคนดูเยอะนะ จริง คนดูน้อยมากเลยนะผมอะ พวกสำหรับผู้ติดตามน้อยอย่างผมนะ คนดูมาดูถึง100อย่างเงี้ย ก็ยังไงก็แบบดีแล้วทุกคน คือดีมากเลยนะ บางคนนี่ไม่ถึงนะ บางคนนี่ถึง100นี่ไม่ถึงประมาณ50เงี้ยผู้ติดตามบางคนผู้ติดตามเยอะนะ แต่คนดูน้อยนะ นั่นแหละ ถ้าเห็นทุกคนเข้ามาดูกันผมก็ดีใจแล้ว อย่างผู้ถึงผู้ติดตามจะน้อยนะ คนดูอาจจะ100อย่างเงี้ย ภูมิใจแล้วนะขนาดคลิปแรกผมทำมาแบบอย่าให้แบบคลิปแรกที่ผมทำนะคนดูถึง100เนี่ยผมภูมิใจแล้วนะ แต่ ผลตอบรับคือเกินไง เกินกว่าที่ผมคิดไว้อย่างเงี้ย ก็สุดยอดละ ภาคภูมิใจมากเลยนะผมอะ ผมว่าผมเริ่มอิ่มแล้ว ทำเองนะน้ำซุปอะ ใส่เพิ่มนะครับ เติมน้ำซุปเข้าไป ฟิน ชุ่มคอ โล่งแล้วทุกคน คลิปแล้ว ข้าวซอยไก่นี่ โดนโบกสลีเข้าไป2โบกนี่ รู้เรื่องเลยทุกคน กินไปอยู่ เบิ้ลเครื่องไม่ได้ทุกคน มันจะแค้น ผมว่าผมกินไม่หมดนะ ตามตรงเลย กินไม่หมดจริงๆ ผมกินไม่หมดทุกคน ไม่ไหวจริง จุกหมดแล้วตอนนี้ ทำเองก็อร่อยแล้วน้ำซุปเนาะ กินไม่หมดครับทุกคน ไม่ไหวจริง มื้อนี้150ก่อนนะทุกคนกินคนเดียวนะ150 บาทนะ กินยังไม่หมด จะทิ้งก็ไม่ได้ใช่ไหม ผมจะมาทิ้งก็ไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวก็เก็บไว้กิน ตอนเย็นต่อเนาะเผื่อแบบตัดคลิปอะไรเสร็จก็ กินต่อเลย เนาะ โอ้ อิ่ม อาจจะซดน้ำซุปให้หมดนะคน น้ำซุป ทำไมกินแล้วต้องฮือฮือฮือด้วยเงี้ย มันอร่อยนะทุกคน ลาฮือฮือเงี้ยอย่างบางคน ผม เงี้ย ฟิน เมนูนี้ จุกครับทุกคน น้ำก็ไม่ได้เอามาอีกแล้วนะทุกคนนะลืมตลอดนะน้ำนะ วันนี้ทุกคนก็มาดูสุดหล่อของผมแล้วเนาะ บางคนอาจจะดูอาหารหรือว่าดูผมไม่รู้เนาะ แต่อาจจะดูผมบ้างเนาะทุกคนเนาะผมก็หล่อนะ ก็บอกหลายรอบแล้วหล่อจริงๆแล้วผมมัน ยังไงไม่มีใครสู้ได้แล้วความหล่อเนาะ ทุกคน ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะทุกคนนะ ว่าคลิปหน้า ต้องเป็นขีดแข่งกินให้ได้นะทุกคนเนาะเพราะผลตอบรับดีมากนะ คนดูประมาณ 6,000 แล้วนะ ต้องทำให้ได้นะทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้ผมนะทุกคนนะ มา สำหรับวันนี้นะครับเมนูนี้ก็สุดยอดมากเลยนะครับอิ่มกัดต้องนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องไปแล้วทุกคนไม่ไหวจริงเนาะ ไป เจอกันครับบ๊ายบาย